สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการปอกทุเรียนนะคะ ทุเรียนลูกนี้ที่เห็นนะคะ เป็นทุเรียนหลินลับแลนะคะ ชื่ออาจจะไม่ค่อยได้ยินแต่เป็นทุเรียนพันธุ์ใหม่ที่ชาวลับแลเนี่ย คิดค้นพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะคะ เนื้อและรสชาติก็จะ เข้มข้นนะคะ เนื้อเนียนกว่าทุเรียนทั่วไปนะคะ วิธีการสังเกตหลงและหลินลับแลนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนหลินลับแลนะคะ มันจะ มีรูปทรงจะออกยาวนะคะ ส่วนภูก็จะชัดเจนนะคะ สวยงามเป็นเป็นเป็น แนวยาวตรงๆเนี่ยภูจะชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นทุเรียนหลินนะคะ อันนี้ซื้อมาเป็นแบบทุเรียนที่สุกแล้วพร้อมกินได้ ดูขั้วค่ะ ขั้วเนี่ยหลุดออกมาแล้วเนี่ยดังนั้นก็คือสามารถกินได้เลย ค่ะ วิธีการปอกนะคะ ก็คือเราจะใช้มีดแงะตรงปลายเนี่ยค่ะ ให้มันเป็นแฉกๆ อาจจะต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะคะ จับจับให้ให้ให้มันแข็งแรงไม่ขยับไปไหนอะค่ะ แล้วมีด กดลงไปนิดนึงค่ะ บิดปลาย มันลูกนี้มันจะง่ายเพราะว่า ทุเรียนมันสุกแล้วพร้อมกินได้ บิดปลายครั้งที่หนึ่ง อ่ะเห็นไหมคะ ออกมาแล้ว ง่ายมากค่ะอ่า ชิ้นที่หนึ่ง แบบนี้ก็ง่ายแล้วค่ะ ไม่ยากแล้วค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเนื้อของหลินลับแลนะคะ หลินลับแลเนี่ยเนื้อมันจะ เอ่อ ไม่ไม่ไม่อ้วนโตเหมือนหมอนทองนะคะ แต่เอกลักษณ์ชัดเจนของมันคือเม็ด แทบจะไม่มีเลย เม็ดจะน้อยมากนะคะ แล้วจะส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อทั้งหมดจะเป็นเนื้อนะคะ หาเม็ดไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ เนื้อของหลินลับแลมันก็จะ เล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ากินแล้วก็จะ เข้มข้นกว่า เนื้อเนียนกว่า หวานอร่อยกว่า ที่ลูกนี้แกะง่ายเป็นเพราะว่าเอ่อมันสุกแล้วนะคะ พร้อมกินได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า มันอ่อนกว่านี้ก็จะแกะยากกว่านี้นิดนึง แต่ว่าก็ถ้าใช้วิธีนี้นะคะ เอาปลายเจาะลงไปด้านด้านขั้วของมัน แล้วงัดนิดเดียวก็สำเร็จง่ายดาย โอเคค่ะ